เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอล และวันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปตาม TikTok กันนะคะ ก็จะทำตามคลิปดังนั่นเองนะคะ ก็จะแปะไว้นะคะ ลิงก์ เอ้ยเอ้ยแปะคลิปไว้ข้างบนซ้ายมือเนาะ ก็ ก็ก่อนที่จะดูเนี่ย คลิป TikTok เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องราฟาเอลด้วยนะคะ วันนี้ราฟาเอลมาคนเดียวนะ พี่แซมไม่ได้มานะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยคลิปแรกเป็นยังไงไปกัน คลิปแรกนะคะ พี่ก็จะสร้าง อ่า อะไรนะ ไอ้ที่มันแบบว่า ระเบิดแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยลอยตัวเข้าไปขึ้นไปบนฟ้าได้นะคะ ซึ่งเห็นเขาทำด้วย ที เอ็น ที ใช่ไหมล่ะ เออ พี่ก็ไม่ได้ได้ทำลงใน ในช่องตัวเอง แบบว่าในคลิปตัวเองเลย ก็เลยอยากอ่ะอยากจะลองทำ <coughs> อยากจะลองทำบ้างนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ วิธีสร้างตามนี้เลยนะคะ ก็ให้สร้างบล็อกเนี่ย ให้บล็อกอะไรก็ได้เป็นกรอบอะเป็นกรอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็วางไอ้นี่ dispenser นะคะ รอบๆนี้เลย นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  อย่างนี้ อ่า สร้างตามคลิปเขาเลยนะคะ นี่ เห็นเขาสร้างกัน โอ้โห มันแบบว่ามันน่าเล่นมากเลยนะคะ แบบว่าสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะคะ <coughs> โอ้ย เสียงอาจจะแบบว่าแปลกๆนิดนึงเนาะ แบบว่าเสียง ไม่ค่อยสบายนะคะ นั่นแหละ ก็นี่วิธีสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็วาง อ่า oak plank เอ fence ไว้ตรงนี้ตรงกลางให้เรายืนนะคะ แล้วแบบว่าเราแบบจะให้ระเบิดเนี่ยตกมาอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ดีดเราขึ้นไปบนฟ้านั่นเองนะคะ ก็นี่วางรอบๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ ที เอ็น ที นะคะ รอบๆนี้เลย ถ้างั้นก็ขออนุญาตใส่ ที เอ็น ที กันนะคะ โอ้โห มีเยอะมากเลย ถ้าใส่นี่คงแบบว่านานแน่ๆนะคะ โอเค นี่ไง อันสุดท้ายพอดีเลย แล้วก็ อ่า ให้วางเนี่ย redstone รอบๆนี้เลยนะคะ ตรงรอบๆ dispenser เลยเนาะ อย่างนี้ อ่า ทุกคนเราจะได้สนุกกันแล้ว แล้วก็วางปุ่มไว้ตรงนี้เลย ไว้ วางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ สักที่นะ วาง กดชิปแล้วก็วางใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะกด ปุ่มนี้เลยนะคะ ทุกคน พร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง เลย ปึ๊บ ขอเพิ่มอีก อ่ะ เอาดิ ไปเลย ปุ้ง ว้าว โคตรสูงเลย แต่มีก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคลิปหนึ่งนะ คลิปไหนก็ไม่รู้ คลิปหนึ่งหรือคลิปสองนี่แหละนะคะ พี่แซมก็ได้พาทำเหมือนกันนะ พาสูงนู่นเลยอ่ะ โอ้ห้าหกพัน ข้างบนนู่นเลยนะคะ โอ้โห ถือว่าอันนี้มันเป็นซอฟต์ๆนะ แบบว่าไว้เล่นตลอดไง เข้าใจไหม เห็นไหม มันเล่นได้ตลอดนะคะ แค่ใส่ ที เอ็น ที ไปเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็สามารถเล่นได้ตลอดเลย ปิ้ว โหโคตรสูง แล้วคือแบบข้างบนดูสวยมากเลย เห็นเมฆไหมคะทุกคน เห็นไหมเห็นเมฆไหม ดู อืม โคตรเท่เลย ต่อไปเลยค่ะ คลิปสองคลิปสองคลิปสองมา ต่อมาก็เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปดังนะคะ ก็จะมีอะไรนะทำเครื่องใส่ชุดอัตโนมัตินั่นเองนะคะ เห็นเขาทำกันแล้วแบบว่าน่าสนใจมากเลย อยากจะลองทำบ้างเป็นยังไง ก็ในคลิปเขาจะวาง dispenser ไว้แบบนี้ใช่ไหม แต่เขาจะใช้บล็อกคอร์แทนนะคะ แต่เราจะใช้บล็อกอะไรไม่รู้ มันดูเท่ดีนะ ก็วางแบบนี้ แล้วก็ให้มันเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็วางบนพื้นด้วย อ่า พอเป็นอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่ชุดลงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้า ตรงนี้ก็จะเป็นกางเกง ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะ แล้วก็วางด้วย redstone ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ใช่ไหม อ่า แล้วก็กดปึ๊บ เฮ้ย ทุกคน เอาใหม่นะ อันนี้ไม่ได้ใส่ชุดนะ อ่าอ่าอันนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ อ่า เดี๋ยวเอาใหม่ ปึ๊บ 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 แล้วก็ อ่า redstone ออกก่อน ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็วางด้วย redstone ตรงนี้ อ่า ใครที่อยากลองก็ ก็ลองได้นะคะ สำหรับใครที่แบบ เออ อยากจะทำแบบว่าบ้านมีตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ย แล้วกดใส่โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเปิดกล่องเลยทุกคน ดูดิ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เล่น Minecraft มาตั้งนานเพิ่งรู้ Oh my god โอเค โอเค ถ้างั้นคลิปต่อไปค่ะ คลิปที่สามเลย ไปกันสามนะคะ เราจะมาดูความมหัศจรรย์ใน Minecraft นะคะว่าที่เขาทำอยู่เนี่ย ซ้ายมือเนี่ย คือเราจะทำได้ไหมใน Minecraft นี้นะคะ อย่างแรกเลยเราจะต้องวาง soul sand ใช่ไหมวาง soul sand ใครอยากทำทำตามเลยนะคะ soul sand เราก็ทำเป็นกรอบอย่างนี้ ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะ น้องหมูมาทำไม มาดูเราเหรอ อย่างนี้ เอาประมาณไม่สูงมากนะ ประมาณไม่สูง แบบไม่ไม่สูงมาก เออ ประมาณไม่สูงมาก งงไหม อ่ะ เสร็จแล้วเราก็วางไก่ลงไป ปึ๊บ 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 วางไก่เยอะๆเลยนะคะ ทุกคน วางไก่เยอะๆ พอยังอ่ะ อุ้ย มันยังไม่ ไม่ ไม่เยอะพออ่ะ เอาอีก อ่ะ เอาแบบพอแบบ ไม่ ไม่สูงมาก เออ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป ไง ไหนอะ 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 เอ้ย ทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ เอา เอาใหม่ อันนี้ บางทีมัน มันอาจจะแบบ <laughs> มันต้องใส่ไก่เยอะมากๆแน่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวลองดูใหม่นะคะ ไม่เป็นไร ถือว่าอันนี้มันเป็นคือแบบเป็นการทดลองไง การทดลองมันไม่ได้ทดลองแค่ครั้งเดียวค่ะ เราต้องทดลองหลายๆครั้ง ใช่ไหม <laughs> โอเค ถ้า ถ้างั้นก็เดี๋ยววางไก่ให้เยอะๆก่อนนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ไปกัน คนคิดว่าพอหรือยัง เมื่อยมือ <laughs> ถ้ามันไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการทดลองที่แปลกใหม่เหมือนกันนะคะ บางทีมันอาจจะทำได้ใน พี อี บางทีมันอาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่านะคะ เฮ้ยเฮ้ยแต่มันก็สวยทุกคน ทุกคนเวลามันออกมาเห็นไหมดูดิ เชดเค เฮ้ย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 ไอ้นี่มันสวยดีทุกคนทุกคน แต่มันไม่ได้กระจายแบบเขานะ แต่มันค่อยๆขึ้นออกมาเหมือนอ้าวไก่ตายเป็นกองเลยอะทุกคน เมื่อกี้มันค่อยๆทยอยออกมาเสร็จแล้วแล้วมันก็มันมีบางตัวที่กระเด็นออกไปนะคะ ก็ถือว่า เกือบเฟลแล้วกันเนาะ ก็ถือว่ามันเป็นความสวยงามอย่างหนึ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะคะ โอเคถ้างั้นก็ไปคลิปที่สี่เลยจ้า นั่นก็จะเป็นคลิปที่สี่นะคะ คลิปที่สี่เนี่ยเขาจะทำกับดักนะคะ ซึ่งกับดักเนี่ยมันหลอกคนได้ง่ายมาก ซึ่งพี่ก็อยากทำเหมือนกันทุกคนเรามาลองศึกษาทำกันดูตอนนี้เลยดีกว่านะคะ ใครที่อยากทำตามเปิดคลิปพี่ พี่พี่ดูแล้วก็อ่าทำตามก็ได้นะคะ นี่อ่าวิธีทำนะคะก็ขุดลงไปเนี่ยลึกสองบล็อกนะคะ ความความกว้างเนี่ยสามคูณสามเนาะ เสร็จแล้วก็วาง piston เนี่ยวางไว้รอบๆเลยให้มันนั่งหงายหมดนะคะ นั่งหงายกันหมดเลยนี่เป็นแบบนี้ให้มันเห็นหน้าสีเขียวอย่างนี้ แล้วก็วางด้วย redstone ตรงกลาง แล้วก็วางด้วยบล็อก stone นะคะ อ่า stone smooth ก็ได้หรือเป็นบล็อกอื่นก็ได้นะคะ แต่พี่ต้องการที่จะทำให้มันเหมือนเขาจริงๆเราก็ต้องวางบล็อกนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ก็ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าที่เหลือมันก็ ง่ายๆค่ะ ก็คือทำความเนียนค่ะ อ่า แล้วก็วางแป้นแผ่นนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปปุ๊บ เอ้ย เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย เอ้ย อะไรวะ เอ้ย โอ้ยโอ้ย โดนขังเว้ย โอ้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ เข้าใจอะ เนี่ย เออ มันดีตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้ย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 โอ้โห กระโดดไม่ได้เว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เออ โดนแล้ว โดนกับดักตัวเองที่สร้างนี่ <laughs> นะ ใครที่อยากแบบว่าอยากจะแกล้งเพื่อนอย่างนี้ก็สามารถเอาอันนี้ไปทำได้นะคะ กำเป็นกับดักนั่นแหละนะ อืม แต่ไปเลยคลิปต่อไปดีกว่า คลิปต่อไปดีกว่า โอเค ต่อไปคลิปสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาสร้างความสนุกให้กับชาวบ้านดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ตามที่หมดเลยนะคะ ทำตามนะ ก็วางชาวบ้านมาสองคนอ่ะ เออ เอาทั้งพ่อทั้งลูกก็ได้เนาะ แล้วก็ อ่า สร้างเสาสูงๆนะคะ เราจะให้ เอ่อ ชาวบ้านเนี่ยได้สนุกกันนะคะ เพลิดเพลิน ใครวะ ใครมาวะ นะคะ แล้วก็สร้าง แล้วก็ลากอันนี้ อ่ะ ไม่ใช่ มันต้องลากเรือสิ เอาเรือมา อึ๊บ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลอะไร นี่ทุกคน ทุกคน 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 อ้าว อ้าว ไม่เอา เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ พี่แซมมาทำไมเนี่ย เอามา ทุกคนดู ทุกคน ทุกคน เฮ้ยเราอยากจะทำอีกอันนึงอะค่ะ เอาแบบว่าอย่างนี้เอาใหม่เราเราสร้างใหม่แล้ว แล้วเราเนี่ยเว้นเว้นที่นั่งไว้ให้หนึ่งคนเนี้ยสำหรับเราเราขึ้นไปเล่นได้ไหม อย่างเช่นเราจะให้อ่าชาวบ้านตรงนี้ อ่าแล้วก็อ่าแล้วมันจะเหลือหนึ่งที่ใช่ไหมล่ะให้เรานั่งอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วอ่าทำไงนะอ่าลากก่อนต้องลากอะไรอะอย่างงี้ แล้วก็ทำอย่างงี้อ่ะอืมหาย <laughs> อ้าวเอ้ยไม่ได้มานี่มานี่มันไม่ได้ <laughs> ทุกคนพี่เซมาปวนนี่เราก็วางอย่างนี้อ่าเสร็จแล้วก็ลากไปอีกทีหนึ่งลากไปอีกอันหนึ่งลากอ่าแล้วก็เวียงเวียงเวียงสุดเวียงสุดเวียงเออเอ้าสุดอ้าวอ้าวอ้าวมันหลุดมือมันหลุดมือเวียงอะไรนี่นี่กวนก่อกวนทุกคนมีคนมาก่อกวนเราอ่าเวียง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  ดูดิชอบอันนี้สุดแล้วอ่ะดูดิสนุกไหมนายอยากลองค่ายคนหนึ่งอ่ะไหนเราดูดิแล้วเราก็นั่งอ่ะอ้าวทุกคนเรานั่งเราเอ้ยรู้สึกว่าเราหนักไปนะเนี่ยใช่ไหมดูดิสมมติถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยปุ๊บเอาไปเอาไปปุ๊บเออเราหนักทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างนะคะ ใครที่ชอบเนี่ยแบบว่าใครที่ชอบทำตามใช่ไหมแบบเปิดคลิปเอ่อเปิดคลิปพี่ไปด้วย แล้วก็ <laughs> เปิดคลิปพี่ไปด้วยแล้วแบบว่าเอ่อทำตามไปด้วยเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องราฟาเอลด้วยนะคะ แล้วก็คนนู้นด้วยเนาะนั่นแหละนะที่มาท้ายคลิปนะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องราฟาเอลแล้วก็ช่องไซโคนด้วยนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอคลิปหน้าเป็นยังไงไปลุ้นกันเลยยาฮู